สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันนะจ๊ะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะ มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติจากค่ำคืนนี้คือเวลาตีสามจ้ะแนวทางของวันที่ วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะจ้ะเดือนใหม่แล้วเด้อจ้ะ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะเดือนพฤศจิกายนเนาะจ้ะสำหรับ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะถ้าจำบ่ผิด อ่าก่อนสิไปรับชมแนวทางดาวโจนส์ของวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของเดือนตุลาคมจะสามสิบเอ็ดจ้ะ สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดหุ้นดาวโจนส์ของเฮาพลาดไปอีกเนาะโอ้โหก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะให้ไปที่เด่นแปดกับศูนย์วิ่งรูดสำหรับผลจ้ะหนึ่งห้าสี่ล่างห้าหนึ่งห้าบนห้าล่างแล้วก็บ่ได้หนี้จากหาเลยทีเดียว มาแต่หาเนาะ สามสี่วันติดกันเลยทีเดียวแทบสิครบหาแล้วเนาะ สำหรับเด่นหารูดเฮานี่เด่นหานี่คือห้าเก้า ห้าเก้าห้าเก้า ห้าเจ็ด ต่อด้วยห้าศูนย์ห้าสองตามด้วยห้าสี่ห้าหนึ่ง โอ้ตายตายอ่ะเหลือแต่ห้าแปดกับห้าห้าแค่นั้นตัวสิยังบ่ทันออกสำหรับเด่นห้าวิรุ่นห้าเนาะจ้ะโอ้ยมาแบบนี้ก็ปวดหัวคือกันเด้อ ไปบ่ถือคือกันค่ะแนวทางมาแบบนี้ ถ้ามาทางยากก็ยากคักเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ มาตัวเดิมกับเดิมคักเดิมแน่ซ้ำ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 อยู่นั่นหาว่าซั่น โอ้ย งง อ่ะสำหรับวันที่ สะวันที่หนึ่งมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากก่อนสิไปรับช่วงฝากด้วยล่ะค่ะนอกจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับ วันนี้ตามกันต่อจะให้ไปที่เด่น ห้ากับสี่วิ่งลูดจ้าเอามือนี่แอดจอยยังคำนวณได้หาเด้อจ้ามือนี่คำนวณได้หาตายตาย หานี่คือ มาแบบตะพืดตะพือมาแบบ สามสี่วันติดเลยเนาะสำหรับหาของเฮาจ้ามือนี่คำนวณได้เด่นหาขอให้หา ยังอยู่ละกันว่าที่ใดคำนวณได้หาอีกนี่คือสิทธิ์หลบไปอีกทางเนาะจ้ะฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจะช่วงนี้แนวทางมาแบบ โอ้ เว้าบ่ถูกเนาะจ้าอ่ะถ้ามักถ้าชอบจังได้ก็คอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางก็มีเขามีหลุดบ่ว่ากันเนาะจ้าช่วงปังก็ปังกันไปช่วงพลาดก็พลาดกันไปถ้าออกแบบนี้ไอ้จอยก็งงคือกันมาได้มาดีมาแต่หาแบบนี้ก็คือปวดหัวนำอ่าสำหรับเด่นหาวิรุธหา หาแทบสิครบทุกหาเลยเนาะเหลือแต่หาแปดกับหาหาแค่นั้นแค่ยังบ่ออกเนาะจ้า หาหก เด่นหาวิ่งรูดหาเมื่อนี้จับคู่จะหาสี่ หาเจ็ด หาแปด หาเก้า หาศูนย์ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้าสี่เก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ เมื่อวานนี้มาหาสี่เนาะหาสี่สี่หาไอตัวจับหายอยู่นะจะตัวเดิมส่วนหาหนึ่งตัวเดิมนี่บ่ได้จับหายเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า เบิ้ลเลขเด่นห้าห้าสี่สี่ขอเน้นไปที่เบิ้ลสี่สี่ เด่นสี่วิรุธสี่ขอเน้นไปที่สี่ศูนย์สี่เก้า ห้า แปด ห้า ห้าศูนย์ อ่า มาได้มาดีคักหาเนี่ยอ่ามื้อนี้ขอให้มาอีกแล้วกันเด้อหา สำหรับแนวทางนี้อ่าแนวทางหุ้นหางเสียงของเฮาจะขอโทษขออภัยหลายๆคิดนำหุ้นดาวโจนส์ค่ะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ค่ำคืนนี้ก็คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งล่ะค่ะเราจะรับชมไว้เป็นแนวทางจากหุ้นดาวโจนส์ช่วงนี้คือ มาได้แบบโอ้โห น่าเกลียดเนาะเอาง่ายๆเนาะจ้ะ อ่ะฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะแนวทางการมีเขามีรู้ตัวจะผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยหลายๆจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรสูตรแรกนี่คือลงให้ไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจะถามมักถ้าชอบถ้าสนใจหรือว่าหาแนวทางบ่เจอก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งจะขอให้รวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า